สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม 2564 ลงมติประชาชน รวมพลไล่ประยุทธ์ จะเป็นการประสานมือกันอย่างยิ่งใหญ่ ครั้งแรกๆของประวัติศาสตร์ในทางการเมืองในการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกรวมทั้งหมด 6 คน 31 สิงหาครับ ถึงวันที่ 4 กันยายน ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยพรรคเพื่อไทย พระท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ร่วมกับพรรคฝ่ายค้านทุกพรรคพร้อมใจกันเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างนอกสภาครับ ร่วมมติร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว โดยลงมติไม่ไว้วางใจร่วมกับสมาชิกพรรคฝ่ายค้านในสภาที่อภิปรายอย่างเข้มข้น โดยผ่านเว็บไซต์ของแต่ละพรรคโดยเฉพาะของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ลงมติกันมากมายหลายแสนคนทีเดียว เป็นครั้งแรกครับที่ประชาชนกับสสในสภาผู้แทนราษฎรจับมือกัน จนองคาพยพของฝ่ายรัฐบาลก็ตื่นตระหนกตกใจ เป็นเรื่องธรรมดาครับ สภาผู้แทนราษฎรคือตัวแทนทำหน้าที่ในสภา แต่ตัวจริงคือประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเฝ้าติดตามและแสดงปฏิกิริยาทางการเมืองไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคณะนี้ได้ไม่มีอะไรหวงห้ามครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาถูกกล่าวหาอย่างร้ายแรงยโสโอหังในการบริหารราชการแผ่นดิน ดีนะครับที่มีข่าวผู้กำกับโจ้ออกมาขัดมาขวางเบี่ยงเบนประเด็นไปการที่ผู้กำกับโจ้ขณะนี้ก็ถูกฟ้องถูกฝากขังนะครับโดยพนักงานสอบสวนฆ่าคนตายโดยทรมานมาตรา 289 ของประมวลกฎหมายอาญาก็ดำเนินการไปนะครับ อยากให้สังคมสงสัยว่าโปลิสช่วยตำรวจทีคนอื่นถ้ามีข้อหาหนักขนาดฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองโดยทรมานอย่างนี้ อย่างน้อยต้องใส่กุญแจมือต้องขังคุกในสพอในสบอ1แต่นี่ดูประหนึ่งว่าจะมีการช่วยเหลือตำรวจหรือเปล่านะครับ สังคมจับตามองเบี่ยงเบนกันอภิปรายไม่ไว้วางใจ วันนี้จะมีคาร์ม็อบคอนเอาจากคุณหนูหลิ่ง คุณบก.รายจุด และคุณณัฐวุฒิใสเกลือบ่าย 2 โมงเริ่มกันที่ กรุงเทพมหานครและทั่วประเทศไทย ดูซิว่าประยุทธ์จันทร์โอชายังจะหน้าด้านอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ มือในสภาแน่นอนครับฝ่ายค้านมีไม่มากเท่ากับรัฐบาลแต่เชื่อมั่นว่าถ้าสสฝ่ายรัฐบาลได้ฟังข้อเท็จจริงความจริงที่สสฝ่ายค้านได้อภิปรายผมว่าไม่กล้ายกมือสนับสนุนรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีได้อย่างแน่นอน ล้มเหลวในการบริหารอย่างสิ้นเชิงโควิด -19 ปัญหาวัคซีนปัญหาการคอร์รัปชันปัญหาเรื่องสินค้าการเกษตรตกต่ำโอ้มากมายมหาศาลครับปล่อยแรงงานเข้ามาในกระทรวงแรงงานจัดการไม่ได้แพร่ระบาดของโควิด -19 รัฐมนตรีเสเพ เป็นตัวแพร่เชื้อโควิด -19 เสียเองประมูลโครงการใหญ่ๆของการคมนาคมหรือไม่นะครับติดตามกัน การอภิปรายไม่ไว้วางใจคือโรงเรียน ประชาธิปไตยที่ดีที่สุดเป็นกระจกเงาสะท้อนการทำงานของรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลไม่จำเป็นต้องตั้งองครักษ์พิทักษ์ใครหรอกครับให้คนที่ถูกอภิปรายเป็นคนตอบคนอื่นอย่าสระเอสอเสือ อย่าเสือกพูดง่ายๆนะ <laughs> เอารอไว้เป็นนายกรัฐมนตรีรอเป็นรัฐมนตรีก่อนค่อยมาดิ้นมารนปกป้อง มีตอบได้ก็ได้ตอบไม่ได้ก็เป็นเรื่องกลไกในการทำงานในระบบรัฐสภาอย่ากระพริบตานะครับฝ่ายค้านรวมพล ลงมตินะครับไล่รัฐบาลชุดนี้ทั้งนอกสภาวันที่3กันยากลุ่มธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมก็จะชุมนุมใหญ่วันนี้มีการชุมนุมคาร์ม็อบครับประยุทธ์เก่งยังไงก็ไปไม่รอดครับเพราะว่ายโสโอหัง บริหารราชการแผ่นดินค้า ความตายประชาชนติดเชื้อเพิ่มวัคซีนหายากการจัดการปัญหาต่างๆล้มเหลวไม่มีภาวะผู้นำเหมือนเอาผีบ้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ <laughs> ประชาชนจะโล่งใจที่สุดถ้าประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกคลุมหัวดำ โดยให้ขาดอากาศหายใจในทางการเมืองนะครับ คลุมถุงดำประยุทธ์เพื่อให้ประยุทธ์ขาดอากาศทางการเมืองหายใจและออกไปจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสั่นสะเทือนแน่นอนครับการอภิปรายครั้งนี้นะครับให้กำลังใจสสทุกท่านฝ่ายค้านที่จะทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนประชาชนอยู่ข้างนอกจะประสานมือสนับสนุนขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปรวมพลขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ